เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะ ไอคอนสยามตอกย้ำจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครและประเทศไทย รังสรรค์การแสดงระบำสายน้ำผสมผสานแสงสีเสียงและมัลติมีเดีย ที่ยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ The Iconic Multimedia Water Features ชุดใหม่สุดยิ่งใหญ่ตระการตา ภายใต้คอนเซปต์ Empowering the Joy จุดประกายรอยยิ้มใหม่ด้วยกล่องดนตรีแห่งความสนุก หลอมรวมเอกลักษณ์ของ สาม เจเนอเรชัน ผสานความโดดเด่นแห่งจังหวะดนตรีที่หลากหลายอย่างลงตัว เนรมิตความมหัศจรรย์ในทุกวัน กับประสบการณ์ความบันเทิงระดับโลก เพื่อสร้างพลังความสุข ความมีชีวิตชีวาให้กับทุกท่านที่มาเยือนไอคอนสยาม Dear valued customers, to emphasize the tourism destination of Bangkok and Thailand,
นะเบิ่งฟังนี่พี่น้อง
Icon Siam proudly present the iconic multimedia water features, the latest spectacular water show with the combination of light, color, sound, and multimedia, which is the longest in
คอนสยามพี่น้อง เบิ่ง โอ้ ไอคอนสยามนะครับผมพี่น้อง เนี่ย เบิ่งภาพบรรยากาศ โอ้เรือ พี่น้องนี่ฮะ ก็ครับ ท่องเที่ยวยืนนี่พี่น้องลงเรือ เนี่ย หลายส่ำใดพี่น้องนักท่องเที่ยวเบิ่งหลั่งไหลกันลงไป พี่น้อง นี่ฮะโอ้โหนักท่องเที่ยว เนี่ยฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องเนาะ ขึ้นเรือทัวร์รีโบทนะพี่น้องนี่ฮะ โอ้มีแต่ นักท่องเที่ยวนะโหไทยนี่คว้าอันดับหนึ่งนะพี่น้องนะ พี่น้องนี่ฮะ นักท่องเที่ยวมาหลายที่สุดในโลกพี่น้องเอ้ยนี่ฮะสำบายดีแล้วก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้ก็ พบพ้อกับช่องบ่าวผู้ไทยฝั่งลาวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวผู้ไทยฝั่งลาวจะมาอัปเดตนักท่องเที่ยวอยู่ที่ ไอคอนสยามครับผมพี่น้องโอ้เนี่ย อลังการมากๆนะพี่น้อง เนี่ยว่าสีหลายส่ำใดนะครับผมนักท่องเที่ยวนะพี่น้อง มาพี่น้องไปรับชมคลิปมากันเลยครับผม นี่ฮะพี่น้องตอนนี้ก็เรือดินเนอร์เพิ่นก็กำลังเข้ามาเทียบท่าพี่น้องนะฮะ มารับเอานักท่องเที่ยวนะพี่น้องไป ล่องเรือดินเนอร์ชมวิวบรรยากาศในยามค่ำคืนพี่น้องนะฮะ ก็บรรยากาศ นี่ฮะมีแต่นักท่องเที่ยวชาวจีนชาวฝรั่งชาว โอ้ทุก เยอะมากๆพี่น้องเยอะจริงๆนะเนี่ยนี่ก็จะเป็นท่าเรือพี่น้อง เนี่ย มาซื้อตัวที่นี่นะใครที่อยากจะนะนี่คน นี่ฮะเยอะมากเลยพี่น้องเยอะจริงๆนะฮะ ว่า นี่ฮะ นี่ฮะไอคอนสยามพี่น้อง เบิ่ง โอ้ ไอคอนสยามนะครับผมพี่น้อง เนี่ย เบิ่งภาพบรรยากาศ ว้าวพี่น้อง เนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ย โอ้เบิ่งพี่น้อง อ่าตอนนี้เบิ่ง เพิ่นกำลังลงพี่น้องเอ๋ยนี่ฮะ กำลังลงเรือพี่น้อง เต็มอยู่พี่น้องเอ๋ย เนี่ยฝรั่งต่างชาติเต็มอยู่พี่น้อง โอ้เรือ พี่น้องนี่ฮะ ก็ครับ ท่องเที่ยวยืนนี่พี่น้องลงเรือ เนี่ย หลายสำใดพี่น้องนักท่องเที่ยวเบิ่งลังไหลกันลงไป พี่น้อง นี่ฮะโอ้โหนักท่องเที่ยว เนี่ยฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องเนาะ ขึ้นเรือทัวริโบทนะพี่น้องนี่ฮะ โอ้มีแต่ นักท่องเที่ยวนะโหไทยนี่คว้าอันดับหนึ่งนะพี่น้องนะ โอ้พี่น้องนี่ฮะ นักท่องเที่ยวมาหลายที่สุดในโลกพี่น้องเอ้ยนี่ฮะ นี่เห็นป่ะพี่น้อง เนี่ย เป็นภาพบรรยากาศ นักท่องเที่ยวโหเยอะจริงๆนะพี่น้องนะ นี่ฮะ โอ้ นี่เห็นบ่พี่น้อง โอ้นักท่องเที่ยวยืนเต็มอยู่ นี่ฮะพี่น้องเบิ่ง จาดโหนักท่องเที่ยวคึกคืนมากเลยพี่น้องเนี่ย นักท่องเที่ยวยืนเต็มอยู่พี่น้องเอ๋ยเนี่ย บ่ครับ เดี๋ยวบ่าวผู้ไทยสิพาพี่น้องย่างไป เบิ่งทั้งนั้นพี่น้อง เบิ่งมุมนี้พี่น้อง นี่ครับ เรือ นี่บอกพี่น้อง โอ้ ไปแล้วพี่น้องเบิ่ง เนี่ย ไปแล้ว พี่น้อง ว่าไทยสิพาย่างไปเบิ่งทางนี้นะ ไปเบิ่งอีก ฝั่งนี้พี่น้อง นะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าพี่น้องเอ้ยหกโมง ครึ่งเกือบสี่ทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย เพิ่นก็มารอ เรือพี่น้องนะนักท่องเที่ยว ล่องเรือดินเนอร์ดังไกลไป ทั่วโลกพี่น้องเอ้ย ใครๆก็อยากจะมานั่งอยากจะมา สัมผัสด้วยตัวเองพี่น้อง นี่ฮะ พากันนั่งเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ฮะ นี่ฮะพี่น้อง พากันนั่งเต็มอยู่ นี่ฮะ โอ้ ครับตอนนี้เพิ่นกำลังเปิดน้ำพุพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เปิดน้ำพุพี่น้อง โอ้สวยงามพี่น้องเอ้ย ไอคอนสยามเปิดน้ำพุ นี่ฮะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ แต่บ่าวผู้ไทยจะพาไปเบิ่ง ท่าเรือท่า ที่หนึ่งพี่น้องเอ้ย ว้าวพี่น้อง ดูบรรยากาศ โอ้นักท่องเที่ยวเต็ม เต็มเลยพี่น้องเอ้ยฟังนี่ ว้าว นี่ฮะ นักท่องเที่ยวเต็มฝั่งนี้ครับพี่น้องเอ้ย ว้าว เนี่ยพี่น้องโอ้นักท่องเที่ยวเต็มอยู่เนี่ย ครับ เนี่ยครับผม เนี่ย บรรยากาศ ว้าวไอคอนสยาม นะกลับก่อนพี่น้อง เนี่ยพี่น้องนักท่องเที่ยว โอ้ ว้าวธงชาติไทย
هذا واحد منهم ذاك الشاي مالنا هناك، هذا مزهم شوف هنا قاعد يصور قاعد يصور.
อ่า perfect. นี่ครับพี่น้อง
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะ ไอคอนสยามตอกย้ำจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครและประเทศไทย รังสรรค์การแสดงระบำสายน้ำผสมผสานแสงสีเสียงและมัลติมีเดีย ที่ยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ The Iconic Multimedia Water Features ชุดใหม่สุดยิ่งใหญ่ตระการตา ภายใต้คอนเซ็ปต์ Empowering the Joy จุดประกายรอยยิ้มใหม่ด้วยกล่องดนตรีแห่งความสนุก หลอมรวมเอกลักษณ์ของสามเจเนอเรชันผสานความโดดเด่นแห่งจังหวะดนตรีที่หลากหลายอย่างลงตัว เนรมิตความมหัศจรรย์ในทุกวัน กับประสบการณ์ความบันเทิงระดับโลก เพื่อสร้างพลังความสุข ความมีชีวิตชีวาให้กับทุกท่านที่มาเยือนไอคอนสยาม Dear valued customers, to emphasize the tourism destination of Bangkok and Thailand,
นะเบิ่งฝั่งนี้พี่น้อง
Icon Siam proudly present the iconic multimedia water features, the latest spectacular water show with the combination of light, color, sound, and multimedia, which is the longest in Southeast Asia, under the concept Empowering the Joy, Sparkling Smiles with a fun music box, perfectly combines the outstanding of various musical rhythms to create magic every day.
บรรยากาศเนาะโอ้ สวยงามเลย เหมือนแดนเนรมิตพี่น้อง โอ้โห เนี่ย
强调满足和泰国的旅游目的的
โอ้คนเต็มอยู่พี่น้อง
多媒体相关树影表演，是东南亚地区最长的喷泉。新概念 Empowering the Joy，充满乐趣的八音盒，
ว้าว
融合三代，完美结合各种音乐节奏，地图书特点，每天创造魔法用娱乐，世界级的娱乐体验，创造幸福活力。来，暹罗天地参观。